โอ้โหตอนนี้ยังอยู่บนภูป่าเปาะ <laughs> ฝนตก แม่งยังเละ <laughs> ภูป่าเปาะนะครับ อยู่อำเภอหนองหินจังหวัดเลยนะ วันนี้ขึ้นมาคนเดียวเลย โอ้แม่งยังเละอ่ะโอ้ตายแล้วอ่ะโอ้โหแล้วเราก็จะเดินลงกันแล้วนะโอ้ตาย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 โอ้ยนี่โอ้ my god โอ้โหโอ้โหคือตอนนี้นี่เรียกว่าเละนะครับ เละไปหมดแล้วนะโอ้ตายแล้ว โอ้ยดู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 โอ้โหโอ้ยชีวิตคือการผจญภัยนะ <laughs> มันแท้เพื่อนภูป่าเปาะแห่งนี้นะอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับเก้าร้อยสิบเมตรนะครับมุมข้างบนนะจะเห็นนะครับสามร้อยหกสิบองศาเลยนะทั้งคุนหมิงเมืองเลยนะฟูจิเมืองเลยนะครับหรือว่าภูหอนะแล้วก็ภูกระดึงด้วยครับตอนนี้เรากำลังเดินเดินป่านะเพื่อลงไปข้างล่างนี่ครับโอ้ฝนก็ตกนะบนภูป่าเปาะแห่งนี้วันนี้อยู่คนเดียวนะครับโอ้ตายโอ้โหดูไม่เห็นอะไรเลยว้าวสวยงามมากเพื่อนโอ้สงสัยต้องไปเปลี่ยนเสื้อนะมาตะลุยนะภูป่าเปาะคนเดียวนะโอ้โหทางลงเอาละเราถึงตรงที่เขียนว่าทางลงแล้วเพื่อนๆสู้ต่อไปเพื่อนๆโอ้โหดูวิวนะสวยงามมากนะครับโอ้โหฝนตกมาอีกแล้ว <laughs> โอ้โหไม่หมอกมันสวยมากเลยนะฮะช่วงเย็นเนี่ยพระอาทิตย์เริ่มตกแล้วนะครับเพื่อนๆดูวิวทิวทัศน์นะโอ้สวยมากโอ้นี่เราเดินมาประมาณร้อยเมตรจากยอดข้างบนแล้วนะนี่น่าจะมืดเร็วเพราะว่ากี่โมงแล้วเนี่ยห้าโมงยี่สิบห้านาทีนะน่าจะมืดเร็วฮะอ้อมกอดแห่งขุนเขาโอ้ยพักซะหน่อยนะโหเพื่อนๆไม่เห็นอะไรเลยจริงๆเนี่ยวิวนะครับมันจะเป็นวิวฟูจิเมืองเลยนะตรงเนี้ยแล้วก็สวยมากเลยนะวันนี้ภูป่าเปาะเป็นของเราครับเป็นของโยคนเดียวนี่แหละฮะโอเคโอ้ตายโอเคเดี๋ยวเราเดินลงกันก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าตกหนักกว่านี้ดินน่าจะเดินไม่ได้แล้วแล้วโอเคเดี๋ยวเรานั่งรอตรงศาลานะตรงนี้ก่อนนะครับ